ตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับแล้วต่อมานะจะมาลงมาซื้อวัวนมก่อนครับเป็นกลุ่มก่อนตอนนั้นด้วยเงินหนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งล้านครับในที่สุดมาจนถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเราก็ย้ายสามารถย้ายสหกรณ์โคนมแม่ทะมาไว้นี่ได้สำเร็จเราก็เริ่มเปลี่ยนชื่อว่าที่มันจ้างแบบธรรมดาครับมันลำบากถ้าเราใจเครื่องนี่ปุ๊บมันจะมีตาจ้างอัตโนมัติในตัวแล้วก็เย็บอัตโนมัติ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเครื่องเนี่ยใช้ไฟสามเฟสนะครับเนาะโรงงานเขาเนี่ยมันใช้ไฟสองเฟสทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเนี่ยในคณะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นอนุสรณ์อยู่นี่ก่อนแล้วก็วันนี้หันมาปัญหาแรกที่หมู่เขาเนี่ย ต้องการคือว่าเขาต้องการไฟสามเฟสมาไว้ที่โรงงานนี้นะครับเนาะเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ปิดนะครับ ผมไม่ปิดทุกวัน ผมต้องปิดทุกวัน
แล้วนอกนอกเหนือจากนี้นะครับนอกจากลูกเขาว่าน้องเขาสบายอยู่ในของไก่ สมัยก่อนเขาต้องเอาใส่ เจาะเลือดแล้วใส่ตู้แก่ใส่ถังแก่ส่งไปเชียงใหม่
ฝากพี่น้องชาว สหกรณ์โคนมนครลำปางจริงผมที่นี่มันเหมือนแล้วในฐานะ ผู้กับท่านปศุสัตว์จังหวัดอยู่ท่าน ฝากพี่น้องชาว สหกรณ์โคนมนครลำปางจริงผมที่นี่มันเหมือนแล้วในฐานะประมงเขาเลี้ยง ปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยไปเขาสามารถผสมผสานได้ทั้งสามอย่าง ทางด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านประมง สุดท้ายมันก็อยู่ที่วิถีเกษตรนี่แหละครับ นะครับวิถีเกษตรนี่นะเขาบอกว่าเขาก็พูดจากวิถีเกษตรการพัฒนาเกษตรสมัยใหม่นั้นเป็น เกษตรเชิงคุณภาพนะครับยากก็พอกันครับ มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกร นะครับ
มาก็จะได้มีความน่าเชื่อถือ ครับสิ่งอื่นๆก็มีอะไรก็มาช่วยกันนะครับมีอะไรก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับนำเรียนท่านผู้ว่าครับ
แล้วประเด็นของนั้นมันน้อยนะคือเขาพยายามที่ครบวงจรในสิ่งที่มันจำเป็นแล้ว ผมเชื่อว่าผมจะต้องอยู่กับบ้านอยู่กับพ่อกับแม่ครับกราบขอบคุณท่านผู้ว่าครับคณะครับหมอต้น
ว่า เอาไว้ก่อนหลังดิ
บอกรอบนี้มันนัดไปหมดแล้วครับพอดีมาเพิ่นยกเลิกบัตรตัน
พอดี
อันนี้ระบบ
แถวบ้านเขาเชื่อมแถวบ้านเขา
อันนี้คิดออกแบบเอง
ครับคือคือร่วมกับทางมท แต่ใช่ออก โค้งใส่ ซึ่งตอนนี้ผมประสานกับกลุ่มที่ตรงเนื้อเป็นลาว
ครับ
กำลังประสาน เดี๋ยวรอเปิดจะเข้ามาดูที่ฟาร์ม
เอาเลยเอาเลย
อ่า
มันกินอยู่มันจะนุ่มจะอ่อนกว่า
ร้านมาเดียว จัดการไปเราแค่คนคนเดียวควบคุมได้เลย แล้วใช้แรงงานด้วย
เซ็ตครับในนี้มาได้ทีได้ดูเลย ของมอเตอร์ไซค์
เราก็ทำได้ใช่ วันหนึ่งมันได้ปริมาณนมกี่ลิตร
ถ้า
เฉลี่ย
ที่ปุ๊บผมผมจะของ
ครับ
ของของฟาร์มเลยครับเต้าหวยนมสด
ฝีมือครับ
คนไทย
แม่บ้านทำได้หลายอย่างนะ
มีสิบหกไร่ครับ
ข้างหลังนี่ก็เป็นคอกเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมๆกันครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปนั่งคุย